สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ วันนี้ผมมาดูที่ดักกุ้งนะครับ แต่ว่าได้ดูตอนบ่ายแล้วนะครับ พอดีผมตัดปาล์มอยู่ครับ เพิ่งเสร็จครับ มาเนี่ยครับยังเปื้อนอยู่เลยครับ ผมว่าอันนี้น่าจะติดเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าที่ดักกุ้งหลังเดียวนะครับ ว่าจะได้ผลงานเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผม คลิปนี้ผมมาลองให้ดูนะครับ ปลาซิวเต็มเลยครับ ผมจะลากแบบนี้เลยนะครับรอบนี้ ดูครับ เดี๋ยวผมจะตักให้ดูนะครับ ดูครับนี่ ดูครับ ดูครับ เยอะไหมครับ เข้าเต็มเลยนะครับ อันนี้ผมมาดูช่วงติดบ่ายแล้วแหละครับ ครับ ถ้ามาดูช่วงเช้าน่าจะได้เยอะกว่านี้ไหมครับ อันนี้มันน่าจะออกเสียบ้างแล้วปลาซิวไซส์สวยๆนะครับ เข้าเยอะนะครับ เข้าเยอะพอสมควรเลยแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ อันนี้คือผลงานที่ได้นะครับ เยอะนะครับดู โห สดๆนะครับ แค่หลังเดียวนะครับ ดูครับ เข้าเยอะมากครับ เยอะนะครับ เห็นไหมครับ ผลงานที่ได้ เยอะมากนะครับ ดักตอนกลางคืนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เปรียบเทียบกับตอนกลางวันที่ดักของคลิป อี พี ที่ผ่านมาครับ เข้าเยอะนะครับ ผมบอกให้เลยว่าปลาซิวล้วนๆนะครับ ผลงานที่ได้ อันนี้คือผลงานของเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ผมบอกให้เลยว่าที่ดักกุ้งนะครับ แต่งช่องทางเข้าสวยๆ พร้อมเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพครับ ที่ไหนมีตัวรับรองได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับ ผมลงทุนเหยื่อไปหนึ่งห่อนะครับห้าสิบบาทกับผลงานที่ได้นะครับ ปลาซิวกิโลละสองร้อยนะครับทำให้ด้วยกิโลละสองร้อยสี่สิบนะครับ คุ้มไหมครับ ผมบอกให้เลยว่าคุ้มมากนะครับ นี่ถ้าเอาไปขายได้หลายบาทนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับ ทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ ติดตามนะครับ เยอะนะครับ เยอะมากครับ